สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้วันนี้สามคู่เนี่ยจะมาจากแชมเปี้ยนส์ลีกสองคู่นะครับอีกหนึ่งคู่จะมาจากลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษดูคู่แรกไปดูลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนในเวลาตีสองตรงนะฮะไปดูมิดเดิลสโบรครับทีมอันดับสี่วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮัลซิตี้ทีมอันดับสิบห้านะครับโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเดอะโบโรเอาชนะสามประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับมิดเดิลสโบรชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะนอริชซิตี้ห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฮัลซิตี้ชนะหนึ่งเสมอสี่ครับเกมล่าสุดเสมอทางแบล็กเบิร์นมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้โบโรเนี่ยจะมีทางชูบ้าอักบอมครับกับทางคาร์มดอนอาร์เชอร์ในแนวรุกนะครับส่วนทางฮัลจะมีทางโอซานตูฟานกับทางอาดามาตาเอาเร่ครับในแนวรุกเหมือนกันครับก็ต้องบอกว่ามิดเดิลสโบรของไมเคิลคาริกก็มีหลุดๆไปบ้างในช่วงหลังๆแต่ว่าเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยยังต้องบอกว่าไว้ใจได้นะฮะเพราะว่าสิบเอ็ดเกมหลังในการเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาชนะสักเก้าเกมเลยก็ต้องถือว่าสถิติสูงมากนะครับส่วนทางเฮาวันนี้ตัวเจ็บหลายคนครับซึ่งหลายคนก็เป็นตัวหลักด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ส่งผลกระทบต่อระบบการเล่นในสนามแน่นอนเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ดูทรงแล้วเฮาดูแล้วไม่รอดแน่ครับผมมองว่าเดโบโรน่าจะกินนิ่มด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเฮาไม่ยากครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเราไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเลกที่สองในเวลาตีสองตรงนะครับไปดูเกมเกมอินเตอร์มิลานครับวันนี้จะเปิดบ้านเล่นเกมที่สองกับทางเบนฟิก้าดูคู่ที่เจอกันมาเกมแรกที่บ้านของเบนฟิก้าในอินเตอร์มิลานทำได้ดีนะครับบุกไปชนะสองประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับอินเตอร์มิลานชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้มอนซ่าเฉยเลยนะฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในกาโชนะฮะส่วนทางเบนฟิก้าชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้ชาเวสมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้อินเตอร์มิลานตรงกลางจะมีทางเฟเดริโก ดิมาโกนะฮะหน้าเป้าเอเดนเชโกครับส่วนทางเบนฟิก้าตรงกลางมีราฟาซิลวาครับปั้นเกมครับหน้าเป้าจะเป็นทางกอนซาโลลามอสครับคนกำลังเนื้อหอมเลยนะครับกองหน้าตัวนี้เขาต้องบอกอินเตอร์มิลานได้เปรียบมากครับจากการที่ชนะเกมแรกและเป็นการบุกไปชนะเบนฟิก้าถึงบ้านด้วยแต่ฟอร์มการเล่นในลีกต้องบอกว่าดูไม่ได้เลยนะครับอย่างเกมล่าสุดเขาแพ้มอนซ่าเฉยเลยนะฮะต้องมาเจอเบนฟิก้าที่ตั้งแต่แพ้อินเตอร์มิลานก็ออกทะเลไกลเหมือนกันครับแต่ว่าคุณภาพทีมเนี่ยพวกเขาไม่ได้เป็นรองเลยนะครับแล้วว่าเกมล่าสุดที่แพ้ชาเวสเนี่ยน่าจะเก็บตัวไว้สำหรับบุกกับอินเตอร์เกมนี้ด้วย แล้ววันนี้เลือดเข้าตาด้วยนะฮะต้องเปิดเกมบุกแรกตั้งแต่นัดเกมเริ่มเลยคู่นี้ผมมองภาพรวมแล้วผมไม่มั่นใจในฟอร์มของภาพรวมของอินเตอร์มิลานเลยนะฮะเบนฟิก้าผมก็บอกว่าตกรอบมาตกแน่แต่ผมมองว่าวันนี้จะมาสู้ได้ดีด้วยศักดิ์ศรีของพวกเขานะครับคู่นี้ผมมองว่าจะเสมอกันที่ผลสองประตูต่อสองครับคู่สุดท้ายอยู่ใน ยู ซี แอล นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมเลกสองเหมือนกันนะครับ ไปดูไบเยิร์นมิวนิกครับในเวลาตีสองครับวันนี้จะเปิดบ้านเล่นเกมที่สองกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเกมแรกเนี่ยเล่นกันที่อาร์เทสเตเดียมของซิตี้เนี่ยเป็นซิตี้เอาชนะสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับสบายเลยครับเกมนี้ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางฮอฟเฟนไฮม์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางซิตี้หายห่วงครับชนะห้าเกมรวดนะครับเกมล่าสุดก็ชนะเลสเตอร์ไปสามประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกไว้ตรงกลางจะมีทางเลรอยซาเน่แน่ๆนะครับเพิ่งจะโดนทางมาเน่เนี่ยต่อยปากยังบวมๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางแซกกินาปรีนะฮะส่วนทางซิตี้จะมีแจ็คกรีลิชครับอยู่ทางฝั่งซ้ายครับและหน้าเป้าแน่นอนครับไอ้หนุ่มพลังช้างครับเออร์วิงฮาลันลงสนามแน่นอนครับก็ต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกด้วยฟอร์มตอนนี้ด้วยความมั่นใจแบบนี้ผมมองว่าดูแล้ววันนี้สู้ยากครับเพราะเพราะว่ายังดูแล้วทูเคิลเนี่ยยังต้องการใช้เวลาพอสมควรในการพลิกบาเยิร์นมิวนิกกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนนะส่วนทางซิตี้แม้จะมีตุนอยู่สามประตูแต่เชื่อว่าวันนี้ไม่มีคันผ่อนคันเร่งให้แน่ๆนะครับแถมวันนี้สภาพทีมต้องบอกว่าสมบูรณ์สุดๆเลยมีแค่ฟิลโฟเดนเท่านั้นนะที่เหมือนจะผ่าไข่ดันนะฮะ วันนี้คู่นี้ผมมองว่าซิตี้นะครับไม่น่าจะลด ลดคันเร่งนะผมมองว่าจะย้ำแค้นได้ครับด้วยการบุกมาชนะบาเยิร์นมิวนิกสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับมิดเดิลสโบรของไมเคิลคาริกน่าจะเจองานไม่ยากครับน่าจะเอาชนะฮัลซิตี้สองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองที่แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมเล็กสองครับอินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านเสมอทางเบนฟิก้าสองประตูต่อสองและคู่สุดท้ายครับเป็น ยู ซี แอล แปดทีมเล็กสองเหมือนกันบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านแพ้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ